กินกับใคร กินคนเดียวสิครับ ใช้มือด้วย ฮัลโหล คือพวกนี้ชอบกินของหวาน อยู่คนเดียวครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็เจอเจเจแล้วก็เจอ คนแล้วแหละดูมันดิ เตรียมตัวเร็วมาก ก็คือไม่เลทอยู่แล้ว ยิมคือถ้ายิมเลทแน่นอนอ่ะ สวัสดีครับไม่คือที่มาไลฟ์อ่ะเพราะว่ามีเรื่องแบบนอย ก็คือว่าจริงๆอ่ะผมออกมาใช่ป่ะผมก็มาห้างนี่แหละแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากหาของขวัญให้เจเจ แล้วผมก็คิดไว้แหละว่าจะซื้ออะไรให้ แต่ทีนี้มันไม่มีของคือมันไม่มีแบบสาขา ที่นี่เลยเพราะว่าถ้าจะขับไปที่อื่นมันรถมันติดไง ผมก็เลยรู้สึกว่า คริสต์มาส ปีแรกคงไม่ได้ซื้ออะไรให้แต่ว่า จะให้ย้อนหลัง ผมกะจะไปซื้อที่ญี่ปุ่นให้แทนแล้ว เพราะที่มันไม่มีสาขาทุกคนคือตอนแรกก็จะไปแบบ จะไปที่แบบเซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ที่เหมือนกับว่า มันรถติดทุกคนแล้วกว่าจะไปกว่าจะมาก็เลยรู้สึกว่า มาห้างนี้ดีกว่าแล้วพอมาห้างนี้เสร็จปุ๊บมันไม่มีของอ่ะมันไม่มีอะไรให้ที่แบบอยากได้เลย อืม เป็นนมเย็นนะทุกคนอร่อยมากผมชอบจริงๆผมกินร้านนี้แล้วผมรู้สึกผมชอบมาก ใช่กินตุนก่อนทุกคนเพราะว่าหิวมากเลยครับ ฉันสั่งข้าวมาก่อนแล้ว กินเป็นรองท้องไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับเจเจไปไหนเจเจน่าจะเตรียมตัวที่บ้านครับงั้นเดี๋ยวมาเจอกันนั่นแหละ ผมแค่มาไลฟ์นอยๆเฉย เพราะว่า รู้สึกไม่ค่อยดี ตอนแรกจะให้พวกพี่ช่วยเลือกด้วยแหละ แต่ว่ามันไม่มีของอ่ะ ออมเกตเตรียมตัวยังมากี่โมงอ่ะ ทุกคนเลทแน่นอนผมว่า ในงบหนังสือของเขา สวัสดีครับพี่กิ่ง อร่อยมาก อีแซ่บมากจบเป็นข้าวเหนียวเลยอ่ะ ไฟมากี่โมงอยู่ไหนเนี่ย อังกฤษออกมาได้แล้วอ่ะ6 โมงแล้ว เหงื่อออกมากเลย ไม่น้อยแล้วครับทุกคนแต่แค่แบบมาระบายให้ฟังเฉย ไปตอนจบเลย ไม่ได้ไม่ได้ฝ้ายรีบมาเลย ตอนนี้ ก่อนเขาจะมาคืออิ่มแล้ว มีใครกินคนเดียวครับผม เพิ่งมาครับ ช่วงนี้ติดของหวานนะจริงทุกคนช่วงนี้ผมติดของหวานผมว่าเจเจไปเยอะ แต่เดี๋ยว หลัง แต่หลังจากวันพรุ่งนี้ จะเริ่ม กินคลีนแล้วทุกคน ไม่กินของหวานแล้ว ไม่เชื่อได้ไหมจริงๆก็จะทำให้ได้นะเพราะมีเป้าหมายอยู่นะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันเนี่ยทุกคน What are you eating? นมเย็นครับ It's like Thai traditional หรือเปล่า คือผมมารอกินข้าวทุกคน ตอนนี้ข้าวไม่มา Hello guys. พี่เน็ต really likes ice cream? No, actually no. But I don't know why today I want to eat some sweet. ทำอะไรครับวันนี้เหรอครับไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ว่า เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะรู้แหละครับ นี่ไม่กลัวอ้วนเหรอ ก็กลัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า กินส่งท้ายปีก่อน ปีหน้าช่วงปีหน้าก็จะกินปกติแหละแต่ว่า จะ ไม่ฟิตเนสครับ ต้องกลับมาใช้หุ่นจริงจังละ ข้าวผมอยู่ไหนนะ คือกินไอติมจนอิ่มแล้วอะ ไอศกรีมนี้ไม่มีประโยชน์อะไรอร่อยครับผม When is your next drama Survivor The next Prince ครับ แล้วก็พบเธอ มาแล้วมาแล้ว วางได้เลยครับพี่ ขอบคุณครับ ทุกคนท้ายผมกินอะไร ผมกินข้าวอันนี้อร่อยมาก แต่กินมันก็กลัวอิ่มเนาะแต่ว่ากว่าจะได้กินก็คง หิว ผมสามารถกิน ได้ไหมอะ เดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่า เจเจเดี๋ยวก็เจอครับผมวันนี้แหละ น้องน่าจะเตรียมตัวอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวเจอกัน เมนูนี้อร่อยมากคน ไปแล้วครับบ๊ายบาย